อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเขาหน่อที่นครสวรรค์นะฮะ อ่า พาเด็กๆไปเที่ยวนะครับผม พาลิงไปดูลิงนะฮะ
ใครนั่งตรงนี้ ไม่ทันได้ดูลิงนะลิงเต็มรถละ
ถ้าลิงหนึ่งมาเจอที่ด้วย
ใช่หรือ
นี่
ฮะ
ไม่ยุบจริงอ่ะ
ใช่หรือ
เอ้ยใช่ใช่ใช่
ไอ้จ๋อเนี่ยไอ้จ๋อเนี่ย
จริง
เนี่ย ลิง
ไม่ลงรัก ดูบนรถไปลงเดี๋ยวมันจับไป เขาเนี่ย
นี่เปล่าบ้านนานี่แหละ
ใช่
นี่มันทั้งหลังไม่ใช่ทั้งหน้า โอ้
วิ่งมาด้วย
เดี๋ยวก็จะให้อาหาร
นั่งรอ
ยำล้ออาหารที่ไหนเมื่อ
มันเห็นรถช้าๆไง มันเห็นรถช้าก็คิดว่าเราจะให้ อ่ารอไม่มันจะเยอะเลย พ่อจอดซื้ออาหาร
ไม่รู้
หลายตัวเลย
เออ
ไม่ต้องแกะให้มัน
โยนโยนให้มัน
โยนให้มันเลยค่ะโยนให้มันเลย เดี๋ยวมันแกะ
โยนทำไมหนูโยนมา
ไม่ต้องแกะนะคะไม่ต้องไปแกะเออเดี๋ยวมันแกะมันเองมาเดินไปได้เลยค่ะเดินตามถนนไปลง
ตัวละอันตัวอันตัวละเม็ดอย่าไปโยนเยอะอย่าไปโยนอย่างนั้นสิ อย่าไปใกล้ อย่าไปโยนเยอะมึงนี่อย่าไปโยนใกล้มาให้ทีละเม็ดอ่ะ มากแล้วเดี๋ยวมันหนักอ่ะ
พาลิงมาดูลิงนะ
เยอะจัดก็ไม่หัวเลยโยนตรงสี่ตรงห้า
อร่อยเปล่าแซ่บปะ
เดี๋ยวแม่มันมา ไปใกล้มันไม่ได้แล้ว นู่นแม่มันมาเห็นไหม
โยนให้ตัวน้อยน่ะ
นู่นแม่มันมาแล้ว
โยนให้ตัวน้อย โอ้ยไปกระโดดรับเลย
อืมอย่าเพิ่งไปมันจะกัดเอา
แล้วไปตั้งหาตัวเออให้ตัวอื่นบ้าง โยนไป
ให้ตัวน้อยไป
ไปให้บอกไปจอดรถมา
ไหนตัวน้อย
โอ้โห แดดก็ร้อน ลิงเพียบเลยฮะ ก็มาตอนนี้เขาบอกว่ามันไม่กินขนมนะครับผมมันกินแต่ถั่วกับกล้วยนะฮะ ก็เลยได้มานะฮะ
ว่าเดี๋ยวมันเรียกเอง
เออเป็นไงอร่อยป่ะแซ่บป่ะ เกาโตดีก็เอง
ไปวัด
เลี้ยงตัวนี้น่ะ มันลงแก่ มันก็กินอ่ะ
มันกินอ่ะ
เอ๊ะบอกกระโยนทีละน้อยเดี๋ยวจะตก
เลือกกินได้อืม
มันเลือกกินได้ มึงไปโยนอย่างนั้นนะมันจะไปรู้ด้วยเท่ เอาใส่ถุงยัง
เอาป่ะ
โอ้โหเพื่อนเกาหลังเลยเพื่อน อืมอ้วนมาก วิ่งตามรถแล้วเนี่ย มันเห็นรถอาจจะมีอะไรเปล่า
แสดงว่ารถตู้แบบนั้นเคยเอาอะไรมาให้มัน
มาแล้วมาแล้ว
แห่กันไปแล้วนะ
โอ้โห
โอ้ยขนมแบบที่เราให้อะไรขนม ที่เราจะซื้อมา
ไปเขาก็ไปเพื่อน นี่เพิ่งเห็นน่ะ
นั่งหักอยู่ตรงทางเราจะเข้ามาเห็นไหม
อืม
ค่ะ
เขาเอามาเยอะอยู่
โอ้รถตู้หนึ่งเนาะ
ไปดูใกล้ๆใกล้ๆเลย
เอามิ้งทำให้ดีดึงนั่งลง
อันนี้ลิง ใส่เสื้อแดงดีลิงอุ้มไปจะได้มองเห็น
หยุดเที่ยวตรงนี้นะ
อันนี้ลิงมิกใช่ไหม โอ้ย
ก็กล้วย โอ้จริงๆน่าโคตร
หลายเต็มหน้า
เขาพาให้ลิง
ถ่ายรูปดิ
เฮ้ยแย่เขี้ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่บอกอย่ายุ่งกับฉัน
ไม้เนี่ยไม้
วิ่งโอ้ยโดนลูกน้อยอ่ะอ่ะมาอ่ะ อ้าวโอ้ยกลัวอีกกลัวไม้
ลูก
โอ้ยดูลูกมันกอดด้วยนะลูกมันกินนมมะนะ โอ้ย อ้าวไม่เอาเหรอ อ้าวกู ตัวน้อยๆหลาย มึงเอาไม่นั่นไม่เอาอีก เล่นตัวอีกไอตัวน้อยๆไม่กล้าลงมามันกลัวไอตัวใหญ่อ่ะ
ไอ้ตัวน้อยจิ๋ว มันจิ๋วแค่นี้ไง น่ะ นี่ไอ้เราน้อยนู่น
ถอยหลังไป ถอยหลังไป
โอ้ยตัวน้อยๆนั่นน่ะ
ข้าไปแดกหมด
เอาไปเอาตัวน้อยมา ไอ้ที่ไปจับ
ไปยัง ไปยังข้างล่างจ้ะ ต้องกลัวแม่จะไว้ตรงไหนก็ได้
เอาไปทางนี้ก็ได้
อุ้ยโคตรร้อน
เดินหาของก่อนสิ ไอ้ของ
เออรอก่อน ใส่หัวว่างยาย
แต่ก็สวยค่ะ ผมซื้ออยู่เนี่ยแต่ก็เหนียวแข็งก็ซื้อ
แก้วยี่สิบสักหน่อยเอาอะไร
กินด้วยกันได้ไหม กินหมดหรือกินคนเดียวอ่ะไม่หมด
หมดแล้วลูก
อย่าอย่าอย่า ถุงละห้าสิบบาท เส้นกินปลาใส่อะเส้นหมูไก่เนื้อหมู
อร่อยเปล่า มิกอร่อยไหม ยังไม่สนใจละกินอย่างเดียว
ตาม ได้มาแล้ว
เอาอะไรไหม
ไอ้เป็นไง
นั่งกินได้
อร่อยป่ะ